สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Black Adam ปี สองพันยี่สิบสอง ย้อนกลับไปประมาณ สองพันหกร้อย ปีก่อนนะครับ ที่เมืองโบราณที่ชื่อว่าคันดัก เมืองแห่งนี้คือแบบเจริญเป็นอย่างมาก เป็นอาณาจักรใหญ่โต ผู้คนอยู่กันอย่างเป็นระบบ มีวัฒนธรรม มีวิหาร มีราชา มีพิธีกรรมครบครัน แต่ปัญหาก็คือราชาในเมืองแห่งนี้มันบ้าอำนาจเป็นอย่างมากครับ กษัตริย์ของคันดักในยุคนั้น เขาหลงใหลอะไรรู้ไหมครับ ไม่ใช่ความสงบ ไม่ใช่ความมั่งคั่งของประชาชน แต่ทว่าเขาหลงใหลพลังพิเศษจากเทพเจ้า และวันหนึ่งมันก็ได้ค้นพบนะครับว่า ในพื้นดินของเขาเองเนี่ย ก็มีแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่หายาก และมันมีชื่อว่าเอเทเนียม ซึ่งมันเป็นแร่พิเศษที่หายากเป็นอย่างมากนะ เพราะว่ามันนั้นสามารถเก็บพลังงานระดับมหาศาลเอาไว้ได้ และพอกษัตริย์ได้ยินคำว่าพลังมหาศาลเท่านั้นแหละครับ กษัตริย์มันก็ตาเป็นประกาย และความคิดแรกมันก็ไม่ได้เอาไปพัฒนาบ้านเกิดของมันครับ แต่ทว่ามันคิดจะสร้างมงกุฎวิเศษจากแร่นั้นเลย มงกุฎที่ใครได้ครอบครองก็จะกลายเป็นคนที่มีอำนาจเหนือมนุษย์ แบบราชาที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้นั่นเองครับ แต่การจะขุดแร่พวกนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ต้องใช้แรงงานจำนวนมหาศาลเลยครับ และแน่นอนว่าแรงงานพวกนั้นก็คือแรงงานทาสนั่นเอง หลังจากนั้นครับ ทาสทั้งเมืองก็ถูกเกณฑ์เข้ามาในเมือง ทำงานกันแบบเอาเป็นเอาตาย พวกเขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง ไม่มีทางเลือก ใครไม่ทำก็ถูกฆ่า ใครทำช้าก็ถูกซ้อม และที่มันโหดกว่านั้นก็คือ ใครที่บังเอิญเจอกับแร่ชนิดนั้นก่อนคนอื่น นั่นไม่ได้แปลว่าเขาจะได้รับรางวัลครับ เพราะว่าคนงานที่เจอเนี่ยเขาก็ถูกกษัตริย์สั่งให้ฆ่าทิ้งเลยครับ เพราะว่ามันนั้นไม่อยากให้ใครรู้ตำแหน่งของแร่ อยากให้ทุกอย่างเป็นความลับ และก็ไม่อยากให้ทาสคนไหนมีความหวังด้วยซ้ำ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมประชาชนส่วนใหญ่ ถึงเกลียดราชาคนนี้เป็นอย่างมาก แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะเขามีทหาร มีอำนาจ และก็มีเครื่องมือฆ่าคนที่เต็มไปหมด และท่ามกลางความสิ้นหวังนั่นเองครับ มันก็เริ่มมีประกายไฟโผล่ขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นเด็กหนุ่มนิรนามคนหนึ่งครับเด็กที่ไม่ยอมคุกเข่าให้กับราชา เด็กที่เลือกจะยืนตรงๆ ทั้งที่เขารู้ว่ามันหมายถึงความตาย มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความดื้อของคนคานดัก มันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่ากูจะไม่ยอม และจากจุดนั้นเองครับ เรื่องเล่าก็ค่อยๆถูกส่งต่อออกเป็นตำนาน จากรุ่นสู่รุ่นครับว่า สักวันหนึ่งจะมีนักรบของคานดักกลับมา และปลดปล่อยเมืองนี้จากโซ่ตรวน หลังจากนั้นหนังก็ได้ข้ามเวลามาหลายพันปีครับคันดักในยุคปัจจุบันดูเจริญรุ่งเรือง มีตึก มีเมือง และก็มีอาวุธที่ทันสมัย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนก็คือ ประชาชนยังถูกกดขี่เหมือนเดิมครับ แค่เปลี่ยนจากราชา เป็นองค์กรติดอาวุธที่ชื่อว่าอินเตอร์แกงครับ พวกนี้ได้เข้ามายึดคันดัก เหมือนกับว่ายึดเป็นเมืองของตัวเอง สูบทรัพยากร สูบเอเทเนียม และก็เอาไปพัฒนาเป็นอาวุธ ใช้เมืองนี้เป็นฐาน ทำเหมือนตัวเองเป็นเจ้าบ้านครับ ทั้งที่จริงๆก็คือผู้รุกรานนั่นเอง และในช่วงเวลานี้เองนะครับข่าวลือเรื่องมงกุฎพิเศษมันก็ได้โผล่มาอีกครั้งหลายคนบอกว่ามันเป็นแค่ตำนานแต่ว่าพวกอินเตอร์แก๊งไม่คิดแบบนั้นครับพวกมันเชื่อว่ามงกุฎนั้นมันมีอยู่จริงและถ้ามันได้มาเมื่อไหร่มันก็จะสามารถคุมโลกนี้ได้อย่างแน่นอนและทีนี้ก็จะมีฝั่งคนดีโผล่เข้ามาครับซึ่งก็คือนางเอกของเรื่องนั่นเองซึ่งเธอก็มีชื่อว่าอาดริอันนาครับแต่เป็นคนคันดาร์กเป็นนักวิทยาศาสตร์คนที่ศึกษาตำนานของเมืองแห่งนี้เธอไม่ได้ออกตามหามงกุฎเพื่อให้ตัวเองรวยนะแต่เพราะเธอเชื่อครับว่ามงกุฎนั้นมันอันตรายเกินไปและถ้าปล่อยให้อินเทอร์แก๊งได้ไปเมืองแห่งนี้ก็จะกลายเป็นนรกยิ่งกว่าเดิมนั่นเองดังนั้นเป้าหมายของเธอก็คือหาให้เจอก่อนและก็หาที่ซ่อนแล้วก็ทำลายทิ้งเธอก็เลยแกะรอยจารึกจากตำนานจากตำแหน่งที่ซ่อนอยู่จนเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งครับที่ดูเหมือนจะเป็นสุสานโบราณครับและแน่นอนครับว่าเธอนั้นคิดถูกอย่างหนึ่งก็คือมงกุฎนั้นอยู่ที่นี่แต่ที่เธอพลาดอย่างหนึ่งก็คือพวกอินเทอร์แก๊งสะกดรอยตามเธอมาและมันก็ไม่ได้มาแค่ สองสาม คนด้วยนะแต่ว่ามันตามมาแบบเป็นกองกำลังเลยครับหลังจากนั้นครับคนพวกนี้ก็ได้เข้าไปเก็บทีมของเธอในสุสานในตอนนั้นก็เหลือแค่เธอกับเพื่อนร่วมทีมเพียงไม่กี่คนแถมก็ไม่ได้มีอาวุธด้วยและเธอก็โดนเอาปืนจ่อหน้าแล้วก็บังคับให้ส่งมงกุฎมาให้นั่นก็เลยทำให้เธอจำยอมครับเพราะคิดว่าอย่างน้อยถ้าให้มันไปมันอาจจะไว้ชีวิตคนของเธอก็เป็นได้แต่ทว่าในขณะนั้นนั่นเองมันก็มีประโยคหนึ่งที่จิกหัวเราอย่างชัดเจนเป็นอย่างมากครับซึ่งนั่นก็คือสัจจะมันไม่ได้มีในหมู่โจรอินเทอร์แก๊งได้ของไปแล้วและมันก็เตรียมจะฆ่าปิดปากเธออยู่ดีและในตอนนั้นนั่นเองครับเธอก็ได้สังเกตเห็นสัญลักษณ์ของอักขระบนพื้นในสุสานมันเป็นเหมือนคำสั่งอะไรบางอย่างเหมือนเป็นคำปลุกเหมือนเป็นคาถาและเธอก็อ่านมันออกเธอรู้ว่าถ้าพูดคำนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงและเธอก็พูดคำนั้นออกมาครับคำว่าชาแซมหลังจากที่เธอพูดจบแล้วฟ้าก็ได้ผ่าลงมากลางสุสานแบบโลกแตกเลยครับสายฟ้าขนาดใหญ่ได้สาดลงมาเหมือนกับเทพเจ้ากำลังลงโทษคนชั่วเสียงดังสนั่นจนพวกอินเตอร์แก๊งยังอึ้งเลยนะ และจากแสงไฟฟ้านั่นเองครับร่างของชายปริศนาก็ได้โผล่ออกมาเขาใส่ผ้าคลุมสีดำขาดขาดหน้าตาเขาดูดุดันแววตาแบบคนที่ไม่ได้ตื่นมาเพื่อช่วยโลกแต่ตื่นมาเพื่อแก้แค้นนั่นเองครับพวกอินเตอร์แก๊งพยายามเจรจาแบบขำๆนะครับว่ามึงเป็นใครวางอาวุธเหล่านี้แต่ชายคนนั้นก็ไม่ได้คุยครับเขาจบลงด้วยการยิงและแน่นอนครับว่ายิงยังไงก็ยิงชายชุดดำไม่เข้าชายชุดดำได้เดินผ่ากระสุนเหมือนกับกระสุนนั้นเป็นแค่ฝุ่นจากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการสังหารหมู่แบบเรียวๆอดัมจัดการพวกนั้นภายในไม่กี่วินาทีจัดการเตะพวกมันตัวขาดจากนั้นก็จับหักคอจนคอหักโยนทีหัวก็กระแทกผนังเหมือนกับคนที่หลับมาเป็นพันๆปีแล้วก็ตื่นมาพร้อมกับความแค้นครับและในตรงนี้หนังก็กำลังบอกเราอย่างชัดเจนนะว่าคนนี้เขาไม่ใช่ฮีโร่เพราะฮีโร่ไม่ฆ่าคนแต่คนนี้เขาฆ่าคนแบบไม่กระพริบตา และในขณะที่เขากำลังล้างบาร์พวกนั้นนั่นเองครับ สุสานเองก็เริ่มถล่มลงมา ส่วนทางด้านของอาดริอานาเธอก็ต้องหลบหนีไปพร้อมกับพี่ชาย เพราะถ้าอยู่ต่อก็คือโดนฝังทั้งเป็นอย่างแน่นอนครับ แต่ทว่าพวกอินเตอร์แก๊งมันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ พอมันเห็นว่าผู้ชายชุดดำโหดเกินไป มันก็เลยส่งกองกำลังระลอกสองเข้ามาพร้อมกับอาวุธครับ มันกระหน่ำยิงอย่างหนัก ยิงแบบถล่มภูเขาเผากระท่อมเลยนะ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นชายชุดดำก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ จนกระทั่งมันงัดระเบิดอิเทเนียมออกมา ตูม แรงระเบิดรอบนี้ทำให้ชายชุดดำร่วงจริงๆครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นครับว่า ชายคนนี้เขาไม่ได้คงกระพัน เขาแค่เป็นคนที่แข็งแรงเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเขาก็ยังมีขีดจำกัดอยู่นั่นเอง และสุดท้ายอาดิอาน่ากับพี่ชายของเธอ ก็เลยช่วยผู้ชายคนนั้นกลับมาที่บ้านครับ เพื่อรักษาและเพื่อหาคำตอบครับว่า ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่ และตำนานคันดักที่เล่ากันมาหลายพันปี มันกำลังจะกลับมาเป็นแบบไหน หลังจากที่ชายชุดดำฟื้นขึ้นมาครับ สิ่งแรกที่เขาทำไม่ใช่การถามครับว่า สถานที่แห่งนี้คือที่ไหน แต่เป็นการมองไปรอบๆ แบบคนที่ไม่คุ้นชินกับโลกใบนี้เลยครับ เหมือนกับคนที่หลับไปนานเป็นอย่างมาก นานจนโลกเปลี่ยนไปหมดแล้ว แล้วเขาก็ได้แนะนำตัวเองแบบสั้นๆครับว่า เขาชื่อเธออดัม ชื่อเดียว แต่บรรยากาศในห้องก็เงียบกริบทันที ต่อมานะครับ อันดรีอานาเธอก็พยายามอธิบายครับว่า โลกตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะ เมืองคันดักยังถูกกดขี่อยู่ และเธอก็ปลุกเขาขึ้นมาเพราะต้องการความช่วยเหลือ เธอขอให้เขาช่วยปลดปล่อยชาวเมืองจากอินเตอร์แก๊ง และคำตอบของอดัมมันชัดเจนเป็นอย่างมากครับว่า เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อช่วยใครครับ อดัมไม่เข้าใจคำว่าฮีโร่ด้วยซ้ำ ในหัวของเขามีแค่ตรรกะเดียวก็คือ ถ้าใครกดขี่ เขาก็จะฆ่ามันทิ้ง ถ้าใครถืออาวุธ ก็ทำให้มันหยุดหายใจ สำหรับเขามันไม่มีคำว่าจับ ไม่มีคำว่าขังคุก และไม่มีคำว่าศาล มันมีแค่คำว่ามีชีวิตอยู่ กับตายเท่านั้น นี่แหละครับคือจุดที่คนดูเริ่มรู้สึกครับว่า ตำนานผู้ปลดปล่อย อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ชาวคันดักควรจะดีใจ ในขณะเดียวกันนั่นเองอีกฟากหนึ่งของโลกครับ เรื่องในคันดักก็ไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไปแล้ว ข่าวการล้างบาร์กองกำลังติดอาวุธ มันดังไปถึงหูของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าอแมนดาวอลเกอร์ ชื่อของเธอในจักรวาลดีซีก็แปลตรงตัวได้เลยครับว่า คนที่ไม่ไว้ใจซูเปอร์ฮีโร่นั่นเอง วอลเลอร์มองอดัมไม่ใช่วีรบุรุษ ไม่ใช่ผู้กอบกู้ แต่มองว่าเป็นภัยระดับโลก เพราะถ้ามีใครสักคนที่ฆ่าคนโดยไม่ลังเล และไม่มีใครหยุดได้ วันหนึ่งเขาก็จะหันปืนกลับมาที่โลกทั้งใบนั่นเอง ทางเดียวที่เธอเลือกก็คือ ส่งคนไปจัดการกับเขานั่นเองฮะ และคนที่ถูกส่งไปไม่ใช่ Justice League นะครับ แต่เป็นทีมที่เหมาะสมกับการรับมือระดับพลังเทพมากกว่า ทีมที่มีชื่อครับว่า Justice Society และในทีมนี้นะครับก็มีทั้งหมดสี่คนด้วยกันและแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยคนที่หนึ่งครับด็อกเตอร์เฟตเขาเป็นหัวหน้าทีมชายผู้สวมหมวกเวทมนต์โบราณและสามารถมองเห็นอนาคตบางส่วนได้คนที่สองฮอกแมนนักรบปีกเหล็กสีทองแข็งแรงโหด ดื้อและเชื่อในการจับกุมตามกฎหมายคนที่สามไซโคลนสาวผู้ควบคุมลมพายุและพลังอากาศและคนสุดท้ายครับอะตอมสแมชเชอร์ชายร่างยักษ์ที่สามารถขยายตัวเองได้และเป้าหมายข้อเดียวของพวกเขาก็คือไปที่คันดักควบคุมเทพปริศนาและก็พากลับมาคุมขังไว้ที่นี่ ตัดกลับมาที่คันดักครับอดัมเริ่มออกเดินทางเข้าทำงานของเขาซึ่งก็คือการออกไปไล่ฆ่าอินเตอร์แก๊งเขาไม่ได้สนใจครับว่ามันอยู่กลางเมืองหรือว่ามีประชาชนอยู่แถวนั้นไหมแต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือชาวคันดักไม่ได้กลัวเขาครับแต่ทว่ากลับตรงกันข้ามพวกเขาเชียร์เพราะนี่ก็คือครั้งแรกในชีวิตครับที่มีใครสักคนกล้าลุกขึ้นมาตบแก๊งอินเตอร์แก๊งโดยที่มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยเด็กๆตะโกนชื่อเขาผู้หญิงโบกมือให้กับเขาบางคนก็ถึงขั้นเรียกเขาครับว่านักรบของคันดักและภาพมันก็ย้อนแย้งเป็นอย่างมากเลยครับเพราะคนดูเริ่มจะเห็นแล้วนะว่าฮีโร่ของประชาชนก็คือฮีโร่ของโลกและในจังหวะที่อดัมกำลังจะจัดการกับอินเตอร์แก๊งจู่ๆครับทีม Justice Society ก็มาถึงพอดีการพบกันครั้งแรกไม่ใช่คำว่าสวัสดีครับแต่เป็นสายตาที่วัดกันว่าถ้าจำเป็นกูก็จะซัดมึงในขณะนั้นครับฮอกแมนก็ถูกส่งไปเจรจาเป็นคนแรกเขาได้พูดตรงๆกับอดัมทันทีครับว่าพลังที่นายมีมันอันตรายเกินไปนายจะต้องมอบตัวเดี๋ยวนี้พออดัมฟังจบเขาก็ตอบกลับแบบสั้นๆครับว่าถ้าพวกแกคิดว่าจะหยุดฉันได้ก็เข้ามาเลยและพอพูดจบครับสงครามก็เปิดทันที สี่ต่อหนึ่ง เทพเจ้าโบราณปะทะกับฮีโร่ยุคใหม่กลางเมืองคันดักต่อหน้าประชาชนของเมืองทั้งเมืองครับช่วงแรกของการต่อสู้มันสูสีเป็นอย่างมากฮอกแมนเข้าใกล้อดัมก็ซัดกลับไซโคลนปล่อยพายุอดัมก็เป่าลมอะตอมสแมชเชอร์ร่างยักษ์กดใส่อดัมก็ยันไว้ได้ครับต่อมาด็อกเตอร์เฟสมองทุกอย่างด้วยสายตาที่รู้ว่าทุกอย่างมันยังไม่จบเพราะเขาเห็นบางอย่างในอนาคตและสิ่งที่มันเลวร้ายกว่าที่ทุกคนคิดการต่อสู้นี้ลากยาวไปจนทำให้เมืองทั้งเมืองพังอาคารถล่มทำให้ประชาชนบางส่วนเริ่มวิ่งหนีครับและในจังหวะหนึ่งเหมือนอดัมจะเริ่มเสียเปรียบแล้วเขาก็ยิ้มครับเป็นรอยยิ้มแบบคนที่กำลังบอกครับว่านี่พวกมึงคิดว่านี่คือพลังทั้งหมดของกูจริงๆหรอแล้วในจังหวะนั้นอดัมก็ได้ปลดปล่อยพลังอีกรอบซัดกลับพวกเขาทั้งสี่คนแบบไร้ความปราณีครับเหมือนเขากำลังจะบอกแบบไกลๆครับว่าสิ่งที่เห็นก่อนหน้านี้เป็นแค่ warm up เท่านั้นทีม Justice ก็ต้องถอยกลับออกไปครับอดัมเองก็ถอยกลับไปที่สุสานเช่นกันต่างฝ่ายก็ต่างรู้ดีครับว่าถ้าสู้กันอาจจะมีคนตายเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนและที่น่ากลัวที่สุดก็คือด็อกเตอร์เริ่มแน่ใจแล้วครับว่า อดัมไม่ใช่ฮีโร่ที่โลกเลือก แต่เขาเป็นอาวุธที่โลกยังไม่รู้วิธีหยุดก็เท่านั้น และในเงามืดของเมืองคันดักครับ ก็มีใครบางคนกำลังแอบยิ้มอยู่ เพราะการปะทะของเทพกับฮีโร่กำลังเปิดทางให้กับแผนที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเองศึกระหว่างอดัมกับทีมจัสติสจบลงแบบไม่มีใครได้รับชัยชนะครับ เมืองคันดักอยู่ในสภาพพังยับ แต่สิ่งที่หนักกว่าซากตึกก็คือ ความไม่พอใจที่เริ่มก่อตัวขึ้นครับ ฝั่งฮีโร่รู้แล้วครับว่าอดัมนั้นอันตราย แต่ฝั่งประชาชนกลับรู้สึกครับว่า นี่แหละคือคนของพวกเรา อดัมถอยกลับไปที่วิหารเก่าๆ ซึ่งที่เขาเคยถูกจองจำไว้หลายพันปี เขาไม่ได้กลัว แต่เพราะเขาไม่อยากต่อสู้ในตอนนั้น เขาไม่ได้หนีครับ แต่เขาก็ไม่ได้มองเหตุผลครับว่าทำไมต้องอธิบายตัวเองให้กับใครฟัง ในขณะเดียวกันนั่นเอง ด็อกเตอร์ก็เริ่มเปลี่ยนเป้าความสนใจจากอดัมไปที่อาเดรียนา เพราะนิมิตของเขาบอกชัดเจนครับว่าต้นตอของหายนะรอบนี้ไม่ใช่อดัม แต่มันคือมงกุฎวิเศษ ด็อกเตอร์รู้ครับว่าอาเดรียนาไม่ได้มอบมงกุฎให้กับอินเตอร์แก๊ง เพราะว่าเธอได้แอบชิ่งมันมาตอนจังหวะชุลมุน และในตอนนี้มงกุฎนั้นก็อยู่ใกล้เธอมากกว่าที่ใครคิด เขาพยายามเจรจา ขอให้เธอส่งมงกุฎนั้นให้กับเขา โดยเขาอธิบายว่ามงกุฎนี้ไม่ใช่อาวุธธรรมดาครับ แต่มันคือประตูบางอย่าง เป็นของที่แม้แต่พ่อมดก็ไม่อยากให้มนุษย์แตะต้อง แต่ทว่าคำตอบของอาเดรียนามันแรงกว่าที่คิด เธอสวนกลับทันทีครับว่า หลายปีที่ชาวคันดักถูกกดขี่ แล้วพวกคุณไปอยู่ไหนมา วันนี้พอมีพลังก็โผล่มา กลับอ้างกฎหมาย อ้างศีลธรรมกันเต็มปาก สำหรับเธอฮีโร่พวกนี้ไม่ต่างอะไรจากคนนอก ที่ไม่เคยรู้ความเจ็บปวดของคนคันดักเลยจริงๆ และที่สำคัญที่สุดครับ ตอนนี้คันดักก็มีนักรบของตัวเองแล้ว ด็อกเตอร์พยายามเตือนเธอเป็นครั้งสุดท้ายครับ ว่าอดัมไม่ใช่ผู้กอบกู้ตามตำนาน เขาไม่ใช่คนที่ถูกเลือก และสุสานนั้นก็ไม่ใช่ที่กักขัง แต่มันคือคุกครับ และคำเตือนนั้นก็ไปไม่ถึงอาเดรียนาในจังหวะเดียวกันคนดูก็จะเริ่มเห็นครับว่าศัตรูตัวจริงไม่ได้อยู่ภายนอก แต่มันอยู่ในบ้าน ชายที่ชื่อว่าอิสมาเอล ซึ่งเป็นคนที่อาเดรียนาไว้ใจที่สุดนั่นเอง คนที่ดูเหมือนจะเป็นแค่คนธรรมดา แต่แท้จริงแล้ว เขาก็คือหัวหน้าที่แท้จริงของอินเตอร์แก๊งนั่นเอง เป้าหมายของเขาไม่ใช่อดัมครับ แต่ว่าคือมงกุฎแห่งนี้ อิสมาเอลรู้ดีว่าอาเดรียนาซ่อนมันเอาไว้ และรู้ได้ว่ากุญแจที่ดีที่สุดในการบีบเธอก็คือ ลูกชายของเธอที่ชื่อว่าอามอนนั่นเอง ทันทีที่อาเดรียนาไปเจรจากับฮีโร่ครับ อิสมาเอลก็ลงมือจัดการกับคนในบ้านแบบไม่ลังเล แล้วก็บังคับให้อามาตย์พามงกุฎออกมา ซึ่งในตรงนี้หนังมันก็โหดเป็นอย่างมากครับ เพราะเด็กคนนี้ก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด เขาคือเสียงของประชาชน คนที่เชื่อในตำนานของอดัมแบบหมดใจนั่นเอง และในเวลาเดียวกันนั้น การเจรจารอบสองระหว่างอดัมกับทีมจัสติสมันก็ได้ล้มเหลวไม่เป็นท่าอีกครั้ง เพราะต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมกันครับ อาดัมก็ยังยืนยันคำเดิมครับว่า ถ้าพวกมันเป็นศัตรู พวกมันก็ต้องตายทั้งหมด และในทันใดนั้นเองโทรศัพท์ของอาเดรียนาก็ดังขึ้น ปลายสายก็คืออามอน เสียงเขาสั่นและก็พูดเพียงว่า พวกมันมาแล้วครับ ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนทันที อาเดรียนาขอให้ทุกคนหยุดสู้กัน เพราะตอนนี้ชีวิตลูกชายของเธอสำคัญกว่าเมืองทั้งเมืองครับ อดัมเขาไม่ได้พูดอะไร เขาแค่บินออกไปทันที การบุกบ้านครั้งนั้นก็คือ การล้างบาร์รอบใหม่ อดัมจัดการกับอินเทอร์แก๊งแบบเดิมฆ่าคนแบบไม่ไว้หน้า ฮีโร่ต้องตามมาเพื่อลดความสูญเสีย เพราะถ้าปล่อยให้อดัมทำเอง ทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นสุสานไปหมดครับ แต่ทว่าอินเทอร์แก๊งมีจำนวนมากเกินไป และในความวุ่นวายนั่นเองครับ อามอนก็ถูกจับออกไป ซึ่งในตอนนั้นอาเดรียนาเธอก็รู้แล้วครับว่า ไม่ว่าอดัมจะเก่งแค่ไหน ไม่ว่าเขาจะโหดขนาดไหน ถ้าเธอไม่ยอมส่งมงกุฎให้อิสมาเอล ลูกชายของเธอก็จะไม่มีวันรอด และนี่ก็คือคำถามใหญ่ของเรื่องที่หนังโยนใส่คนดูแบบไม่ให้ทันตั้งตัว ระหว่างอาวุธที่อาจจะทำลายโลก กับชีวิตลูกชายของเธอเพียงคนเดียว และถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกใครครับ ในขณะนั้นอาเดรียนาเธอรู้ตัวดีครับว่า อิสมาเอลไม่ได้ต้องการต่อรอง เขาต้องการมงกุฎตั้งแต่แรก และเขาพร้อมจะฆ่าลูกของเธอ ถ้าเธอมัวแต่ชักช้าแม้แต่วินาทีเดียวครับ สุดท้ายเธอก็ไม่ได้มีทางเลือกอื่น อาเดรียนาหยิบมงกุฎขึ้นมา เธอเดินไปหาศัตรูด้วยตัวเองครับ แลกทุกอย่างที่เธอเชื่อ กับชีวิตของลูกชายของเธอเพียงคนเดียว และทันทีที่อิสมาเอลได้มงกุฎครับ เขาก็เฉลยตัวตนที่แท้จริงออกมาแบบไม่อ้อมค้อม ว่าเขาคือสายเลือดคนสุดท้ายของกษัตริย์ผู้คลั่ง คนที่สั่งสร้างมงกุฎ คนที่ปกครองคันดักด้วยเลือด และความกลัวเมื่อหลายพันปีก่อนนั่นเอง มงกุฎไม่ใช่ของใครก็ได้ มันเลือกเจ้าของ และอิสมาเอลก็คือคนเดียวที่ปลุกพลังมันได้เต็มรูปแบบ แต่เหมือนเดิมครับ สัจจะไม่ได้มีในหมู่โจร อิสมาเอลไม่ได้คิดจะปล่อยอามอนตั้งแต่แรกแล้วนะ เขาจัดการยิงเด็กโดยไม่ลังเลครับ และในวินาทีนั้นเองอาดัมก็พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงระดับสายฟ้า พยายามจะกันกระสุนให้ทัน แต่มันก็ไม่ทันครับ อดัมจึงทำสิ่งที่เขากลัวที่สุด เขาได้ปลดปล่อยขีดจำกัดของตัวเอง ดึงพลังเทพออกมาทั้งหมด จนเกิดการระเบิดพลังมหาศาลกลางเมืองครับ และแรงระเบิดในครั้งนี้มันก็ไม่ได้เลือกฝ่าย ทุกคนที่ไม่แข็งแกร่งพอก็จะตายทันที ถ้าไม่ใช่เพราะทีม Justice Society ที่ช่วยป้องกันเอาไว้ อาเดรียนากับอามอนคงไม่รอดเช่นกัน ส่วนทางด้านของอิสมาเอลและพวกพ้องของเขาครับ ก็ถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน มงกุฎหายไป เมืองรอด แต่อาดัมไม่ได้ชนะครับ เพราะสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าก็คือ ภาพที่เขาเคยเห็นมาเมื่อหลายพันปีก่อน ภาพของคนบริสุทธิ์ที่ต้องตายเพราะความโกรธของเขา อาดัมก็เลยเริ่มแตกสลายจากข้างในครับ ด็อกเตอร์เข้ามาหาอาดัม เขาขอให้เล่าความจริงทั้งหมด เพราะสิ่งที่อาดัมรู้เกี่ยวกับตัวเองมันไม่ได้ตรงกับตำนานเลย และนี่ก็คือจุดที่หนังได้เปิดไพ่ใบใหญ่ที่สุดครับ อาดัมก็เลยเล่านะว่า จริงๆแล้ว คนที่ได้พลังชาแซมคนแรกไม่ใช่เขา แต่ก็คือลูกชายของเขานั่นเองครับ ลูกชายก็คือคนที่พ่อมดเลือก คือผู้บริสุทธิ์ คือฮีโร่ตัวจริงของตำนาน แต่ฮีโร่คนนั้นถูกประหารต่อหน้าสาธารณชน เพราะกษัตริย์กลัวอำนาจ ก่อนตายครับ ลูกชายของเขาก็ได้มอบพลังชาแซมให้กับพ่อ เพื่อช่วยชีวิตของเขา และตัวเองก็ได้สิ้นใจลงนั่นเองเมื่ออดัมกลับมาถึงบ้านเขาก็ได้พบครับว่าภรรยาและครอบครัวของเขาถูกฆ่าตายหมดแล้วและตรงนั้นเองอดัมก็ไม่ได้เลือกเป็นฮีโร่แต่เขาเลือกจะเป็นการลงทัณฑ์เขาใช้พลังเทพทำลายทุกอย่างครับทั้งคนผิดและคนบริสุทธิ์จนทำให้โลกทั้งใบนั้นต้องสนั่นหวั่นไหวเหล่าพ่อมดที่เห็นก็รู้สึกได้ทันทีนะครับว่าอดัมไม่ใช่คนที่เขาเลือกแต่เขาคือความผิดพลาดดังนั้นสิ่งที่สุสานทำก็คือมันไม่ใช่การปกป้องอดัมนะแต่ว่าคือการกักขังฟังมาถึงตอนนี้อดัมก็รู้ดีครับว่าเขาคือตัวปัญหาไม่ใช่คำตอบและนั่นทำให้เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าเทพเจ้าจะทำอดัมยอมมอบตัวเขายอมทิ้งพลังยอมกลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วและเขาก็ได้พูดคำว่าชาแซมอีกครั้ง แล้วพลังเทพเจ้าก็ได้หายไปเหลือเพียงชายคนหนึ่งที่แบกบาปของโลกเอาไว้บนบ่า Justice Society ได้นำตัวเขาไปขังไว้ในคุกใต้น้ำและก็ไม่มีทางที่เขาจะพูดคำว่าปลุกพลังได้อีกครับ ภารกิจเหมือนจะจบลงแล้วนะเหมือนโลกจะปลอดภัยแต่ด็อกเตอร์กลับไม่รู้สึกสบายใจเลยครับเพราะนิมิตของเขามันไม่ได้เปลี่ยนเลยเขายังเห็นหายนะครั้งใหญ่เกิดขึ้นอยู่เขายังเห็นการตายของใครบางคนในทีมของเขาแม้ว่าอาดัมจะถูกนำออกไปจากสมการไปแล้วและในขณะเดียวกันนั่นเองฮะอาเดรียนาก็เริ่มอ่านอักขระบนมงกุฎอีกรอบก่อนที่มันจะสลายหายไปและข้อความนั้นก็แปลนะว่าความตายคือเส้นทางสู่ชีวิตประโยคเพียงประโยคเดียวครับแต่ทำให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ากลัวขึ้นเป็นสองเท่าเพราะนั่นก็หมายความนะว่าอิสมาเอลรู้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าเขาจะต้องตายและความตายของเขานั้นก็คือกุญแจสู่สิ่งเลวร้ายทั้งหมดนั่นเองส่วนทางด้านของอิสมาเอลครับตอนเขาตายร่างของเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะแต่ว่ากำลังจะเปลี่ยนสถานะครับเพราะในจักรวาลแห่งนี้ฝั่งคนดีก็มีสภาเป็นพ่อมดส่วนฝั่งคนชั่วนั้นสภาของเขาก็คือนรกนั่นเองอิสมาเอลไม่ได้ต้องการครองโลกในฐานะมนุษย์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เขาต้องการตายเพื่อที่จะกลับมาเกิดใหม่นั่นเองในร่างของผู้รับใช้แห่งนรกผู้ที่ได้รับพลังของยมบาลเต็มรูปแบบนั่นเอง และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมครับด็อกเตอร์ถึงเห็นนิมิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่อาดัมก็ถูกขังไปแล้ว หายนะมันไม่ได้หายไปไหนครับมันแค่กำลังเปลี่ยนหน้าไม่นานหลังจากนั้นเมืองคันดักก็เริ่มเกิดสิ่งผิดปกติพื้นดินแตกร้าวซากศพเริ่มลุกขึ้นมาวิหารโบราณก็ถูกเปิดอีกครั้งส่วนอิสมาเอลเขาก็ได้ฟื้นคืนชีพในร่างใหม่ที่ไม่ใช่มนุษย์คนเดิมอีกต่อไป ร่างของเขาสูงใหญ่และเต็มไปด้วยพลังแห่งไฟนรกเป้าหมายเดียวของเขาก็คือเปลี่ยนดักคานให้กลายเป็นนรกบนดินส่วนทีมของ Justice Society ก็ไม่ได้มีทางเลือกอื่นครับเขาจะต้องออกสู้ทั้งที่รู้ว่าสู้ไม่ไหวและในการปะทะครั้งนี้มันก็ไม่ใช่การต่อสู้แล้วนะแต่ว่ามันคือการโดนถล่มพลังของอิสมาเอลมันเหนือกว่าอาดัมในตอนแรกเสียอีกไฟแห่งนรกได้แผดเผาทุกอย่างฮีโร่แต่ละคนแทบจะเอาตัวไม่รอดโดยเฉพาะฮอกแมนที่บาดเจ็บจนแทบจะยืนไม่ไหวฮะ และในจังหวะนั้นเองครับเขาได้เห็นอนาคตที่แน่นอนมันไม่ได้มีทางแก้ครับถ้าปล่อยให้สู้กันทุกคนก็จะตายทางเดียวที่จะเปลี่ยนชะตากรรมได้ก็คือต้องมีใครสักคนยอมตายนั่นเองและคนเดียวเพียงคนนั้นก็คือเขาด็อกเตอร์ก็เลยสั่งให้ทุกคนถอยปิดสนามรบแล้วก็ไปเผชิญหน้ากับอิสมาเอลเพียงลำพังเขาได้ใช้พลังทั้งหมดที่เขามีถ่วงเวลายื้อชีวิตเพื่อนๆของเขาครับถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันอาจจะไม่พอชนะ และในวินาทีสุดท้ายด็อกเตอร์ก็ทำสองอย่างพร้อมกันอย่างแรกเขาได้สละชีวิตยอมให้อิสมาเอลฆ่าเขาเพื่อหยุดการไหลของนรกชั่วคราวอย่างที่สองครับเขาได้ส่งพลังจิตไปปลุกคนคนหนึ่งที่ยังถูกขังอยู่ในใต้น้ำลึกๆคนคนนั้นก็คืออดัมนั่นเองครับในคุกใต้น้ำชายธรรมดาคนหนึ่งได้ลืมตาขึ้นเขาได้ยินเสียงเดียวในหัว โลกต้องการเจ้านั่นก็เลยทำให้อดัมหลุดพ้นจากคุกจัดการกับผู้คุมและคำพูดที่เขาเคยสาบานว่าจะไม่พูดอีกชาแซมพอสายฟ้าฟาดเทพเจ้าก็ได้กลับมาครับและตั้งแต่ครั้งนั้นมันไม่ใช่ด้วยความโกรธมันไม่ใช่ด้วยความแค้นแต่ด้วยการควบคุมของเขาเมื่ออดัมมาถึงสนามรบครับทุกอย่างก็ดูเหมือนจะสายเกินไปแล้วด็อกเตอร์ได้ตายไปแล้วจริงๆเหลือเพียงหมวกเวทมนต์ของเขาอดัมมองเห็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นและก็ได้เผชิญหน้ากับอิสมาเอลในร่างอสูรนรกแบบเต็มรูปแบบการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเริ่มต้นขึ้น ฮีโร่ที่เหลือช่วยกันถ่วงฮอกแมนใช้พลังจากหมวกของเพื่อนไซโคลนกับอะตอมก็เปิดทางให้และอดัมก็งัดพลังทั้งหมดที่มีแต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้มันระเบิดครับและนี่ก็คือจุดต่างอดัมเขาควบคุมมันบีบมันกดมันไว้ในตัวแล้วก็โจมตีในครั้งเดียวตรงจุดตายอิสมาเอลถูกฉีกพลังนรกออกทำให้ร่างของเขาแตกสลายวิญญาณของเขาถูกส่งกลับนรกอย่างถาวรและนั่นก็ปิดประตูให้ซากศพหยุดลุกและเมืองคันดักก็กลับมารอดอีกครั้งหลังจากจบเรื่องครับทีม Justice Society ก็ชวนอดัมเข้าทีมแต่คำตอบของอดัมชัดเจนเป็นอย่างมากครับว่าฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นฮีโร่ของโลกฉันจะเป็นผู้พิทักษ์ของคันดักเขาเลือกเส้นทางของตัวเองไม่ขึ้นกับใครและตรงนี้นั่นเองครับเขาบอกชื่อใหม่ของเขาว่าเขาชื่อว่า Black Adam และหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับซึ่งถ้าเรามองจริงๆนะครับ Black Adam เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นฮีโร่ที่อยากให้เรารักตัวเอกมากนักหรอกนะ แต่ว่าหนังเนี่ยมันกำลังจะถามเราครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยความยุติธรรมต้องแลกด้วยความโหดเราจะรับมันได้แค่ไหนอดัมไม่ได้เป็นคนดีครับและเขาก็ไม่ได้เป็นคนชั่วเขาเป็นผลลัพธ์ของการกดขี่ที่ยาวนานเกินไปนั่นเองและนี่แหละครับคือเหตุผลที่หนังเรื่องนี้มันไม่เหมือนกับหนังเรื่องอื่นๆ สุดท้ายแล้วนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ